สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพริกไทยดำ Channel ครับ มื้อนี้ช่องพริกไทยดำ Channel กะสิมารายงานผลการแข่งขันแบดมินตัน รายการ KUMAMOTO MASTER JAPAN 2024 รายการระดับ World Tour Super 500 ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ 420,000 เหรียญสหรัฐ แข่งขันที่เมืองคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่น มื้อนี้ครับวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 เป็นการแข่งขันรอบ 2 ครับ หรือว่ารอบ 16 คนสุดท้าย เอาเฉพาะของนักกีฬาไทยนะครับ เพราะว่าช่องพริกไทยดำ Channel ก็จะติดตามเฉพาะส่วนของนักกีฬาไทยนะครับ เริ่มจากประเภทคู่ผสมครับ ไตเติ้ล รุธนภักดิ์ อูบทอง จับคู่กับเกณฑ์เชิญนิชา สุดใจประภารัตน์ คู่มือวางอันดับ 31 ของโลก พบกับฮิโรกิ นิชิ คู่กับอากาลิซาโตะ เป็นมือวางอันดับ 66 ของโลกจากญี่ปุ่นครับ ผลปรากฏว่าคู่ของไทยก็โชว์ฟอร์มได้ดีกว่าครับ และก็เอาชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 เกมครับ 21-14 แล้วก็ 21-11 ครับ ไตเติ้ลกับเกณฑ์ก็เข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไปพบกับนักแบดมินตันจากฝรั่งเศสครับ เป็นคู่มือวางอันดับ 22 ของโลกต่อไปครับ คู่ผสมอีกคู่ครับ บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ จับคู่กับเฟรม สุพิศรา เพียวสามพาน ก็เป็นคู่มือ 201 ของโลกครับ ก็พบกับโรบิน ทาเบลลิง คู่กับอเล็กซานดรา โบเจ คู่มือวางอันดับ 194 ของโลกจากเดนมาร์กกับเนเธอร์แลนด์ครับ ผลการแข่งขันปรากฏว่า คู่ของบาส เดชาพลกับเจนสุพิศรากะสามารถเอาชนะคู่ของเดนมาร์กไปกับเนเธอร์แลนด์ไปได้แบบหวุดหวิดครับ 2-1 เกม ด้วยสกอร์ 21-12 17-21 แล้วก็เซตสุดท้าย 21-19 ครับ บาสเดชาพลกับเฟรมสุพิศรานี่ผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไปพบคู่ของมาเลเซียครับ ซึ่งเป็นมือวางอันดับ 25 ของโลกต่อไปครับ ประเภทหญิงเดี่ยวครับ เม รัชนกอินทนนท์ซึ่งเป็นมือวางอันดับ 18 ของโลก พบกับเกกอเรีย มาริสตาตุนจุง ซึ่งเป็นมืออันดับ 5 ของรายการและก็เป็นมือ 8 ของโลกจากอินโดนีเซียครับ ผลปรากฏว่าเมกับพลาดท่าแพ้ไป 0-2 เกมครับด้วยสกอร์ 17-21 แล้วก็อุ้ยบ่แม่นครับ 14-21 แล้วก็ 15-21 ครับ ตกรอบ 2 ไปอย่างน่าเสียดายครับก็บ่สามารถแก้มือได้สำเร็จครับ อีกคู่ครับ เมซ้าย สุภานิดาเกตทอง ซึ่งเป็นมือวางอันดับ 7 ของรายการและก็เป็นมือวางอันดับ 10 ของโลก ก็สามารถเอาชนะ ลีเน่ ฮอยส์มาร์ค เคียดเฟส จากเดนมาร์กครับไปด้วย2-0 เกมครับด้วยสกอร์ 21-15 แล้วก็ 21-18 เข้ารอบ 8 คนสุดท้าย ไปพบกับมิวครับ และคู่ต่อมาครับมิว พรปวีช่อชูวงศ์ มือวางอันดับ 17 ของโลกครับ พลิกล็อกนี่ครับคู่นี้พลิกล็อกครับ เอาชนะ ฮ่านเยี่ย มือวางอันดับ 4 ของรายการและก็เป็นมือวางอันดับ 7 ของโลกไปได้ 2-1 เกมครับ ด้วยสกอร์ 17-21 21-12 แล้วก็ 21-14 ครับ ผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไปเจอกับเมไซครับ นักแบดไทยด้วยกันนี่แหละครับ ซึ่งการเจอกันของคู่นี้ก็ ที่แน่ๆครับพรุ่งนี้มื้ออื่นนะครับนักกีฬาไทยนี่ เขารอบรองชนะเลิศไปแล้วหนึ่งรายการก็คือหญิงเดี่ยวนี่แหละครับ อีกคู่ครับคู่สุดท้ายครับชายเดี่ยวครับวิว กุลวุฒิวิทิตสาร มือวางอันดับ 3 ของรายการและก็เป็นมือวางอันดับ 5 ของโลกครับ ที่รายการที่แล้วก็ได้แชมป์นะครับมื้อนี้โชว์ฟอร์มบ่ค่อยออกครับแล้วก็ พาท่าพ่ายให้กับ ชินยูเจน จากไต้หวันไป 0-2 เกมครับด้วยสกอร์ 19-21 แล้วก็ 10-21 ครับ ตกรอบ ต้องไปลุ้นในรายการต่อไปที่จีนครับเพื่อชิงตั๋ว World Tour Final ต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้นักกีฬาไทยก็ ลงแข่งทั้งหมด6รายการครับเข้ารอบไป4รายการแล้วก็เจอกันเองในรอบรองในรอบ8คนสุดท้าย1รายการ ตกรอบ2รายการครับ มื้ออื่นทั้งช่องพริกไทยดำ Channel เองก็สิได้รายงาน ผลการแข่งขันแบดมินตันรายการ KUMAMOTO MASTER 2024 ให้ฟังคือเก่าแล้วครับให้รับทราบคือเก่าแล้วครับ แต่เวลาก็ แล้วแต่ นัก แบดไทยแข่งนะครับสิเวลาใดก็บ่สามารถที่บอกได้เพราะมื้อนี้มันเพิ่นเขาเจ้าแข่ง แล้วไว้ก็รายงานไว้ครับถ้าแข่ง ฮอดค่ำก็รายงานค่ำครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพริกไทยดำ Channel ด้วยครับ ขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ